สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามา ชมนะครับตัว ยิงปลายิงนกได้สองระบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับราคาถูกที่สุดในร้านเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยยิงนกยิงปลาได้นะครับยิงได้สองระบบเลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ายิงนกยิงปลาได้สองระบบนะครับ อ่าเป็นระยะสั้นนะครับตัวนี้ระยะเก้าสิบเซนนะครับ อ่าเป็นงานยิงใกล้นะครับยิงในพุ่มนะครับถ้ายิงปลานะครับยิงในพุ่มนะครับ หรือจะยิงไกลก็ได้นะครับก็เสริมยางเอานะครับ ยางพร้อมน็อตบูทยางพร้อมน็อตบูทเนี่ยผมขายให้ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ที่ให้ไปเนี่ยก็จะมียางให้หนึ่งชุดพร้อมน็อตบูทนะครับแล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีลูกกลมเหล็กให้ นะครับหนึ่งร้อยลูกนะครับลูกกลมเหล็กหนึ่งร้อยลูก แล้วก็จะเป็นตัวชุดเหล็กนั้นลูกแบบนี้นะครับให้แล้วก็มีการเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับตัวนี้ก็คือเอาไปยิงนกได้นะครับยิงนกได้แล้วก็ใช้งานยิงปลาได้ด้วยนะครับ ถ้าเรายิงปลายิงไม่ได้ยิงไกลยิงตามคลองยิงใกล้เราก็ใส่ชุดเดียว นะครับถ้าเรายิงระยะไกลนะครับเราก็ ใส่ ยางเสริมเข้าไปอีกนะครับยางใส่ได้เพิ่มเพิ่มได้สองชุดนะครับ รวมเป็นสามชุดกับชุดที่ให้ไปนะครับก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับยางพร้อมน็อตบูทเนี่ยผมขายให้แค่ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับปกติยางหนึ่งร้อยน็อตบูทข้างละสามเอ่อชุดละสามสิบนะครับคู่ละสามสิบอันนี้เราจัดเป็นชุดให้เลยนะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าถ้าจะซื้อเพิ่มนะครับ ตัวปืนนะครับเนี่ย อ่าหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสองระบบเป็นสองระบบที่ราคาถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับตัวนี้ อ่า ระยะรางเนี่ยเก้าสิบเซนนะครับ ความยาวรางเนี่ยเก้าสิบเซนแล้วก็จากตรงนี้นะครับถึงใต้นะครับจาก หน้าไกถึงใต้ปีกก็ราวสี่สิบเซนนะครับ ปลายถึงหน้าปีกสามสิบห้าเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ามาดูการวิธีการใช้งานนะครับ เวลาเรายิงปลานะครับก็ มัดลูกดอกแบบนี้นะครับ มัดให้ปมอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับอย่าให้ปมมาอยู่ข้าง แบบนี้หรืออย่าให้ปมอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ เวลายิงมันจะขาดหรือว่ามันจะอาจจะเกิดอันตรายได้เวลาเราใช้งานเรามัดให้ปมมันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ อยู่ข้างล่างของลูกดอกแบบนี้แล้วเวลาเราใช้งานนะครับเราก็วางลูกดอกลง วางเชือกลงแล้วก็เอาลูกดอกดึงตึงๆเอาลูกดอกทับนะครับ เนี่ยเชือกจะอยู่ใต้ลูกดอกทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่พันขึ้นมาหลังลูกดอกแล้วก็ปมเชือกเนี่ย ปมเชือกที่เรามัดเนี่ยก็ให้มันอยู่ข้างล่างของลูกดอกนะครับ มันอยู่ข้างล่างแล้วก็ยกสายขึ้น สอดกระบอกลอดเข้าไปนะครับเหน็บสายลงไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เนี่ยครับสายจะเข้าไปอยู่ในรูนะครับ แล้วก็บีบ นะครับหมุนหมุนให้ตึงนะครับเนี่ยเป็นยิงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงปลาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ จะมาทดสอบยิงนกให้ให้ดูอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูวิธีถอดเปลี่ยนเป็นชุดยิงนกนะครับอ่ะยิงปลาตรงนี้ขวด เดี๋ยวจะเล็งใส่ตรงสีขาวเนี่ยนะครับ ฉลากก็จะมีสีขาวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเล็งใส่สีขาวลองดูมา อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะประมาณสิบเก้านะครับมาดู ว่าจะโดนสีขาวที่ ตั้งไว้หรือเปล่านะครับอ่ะเนี่ย ยางนะครับตัดให้สั้นกว่านี้ได้นะครับแต่เวลายิงนกมันจะดึงขึ้นมายากเพราะว่าไอ้ตรงเงี้ยงลูกดอกกับตรงชุดยิงนกเนี่ยมันอยู่ต่างกันนะครับเรา ตัดไปให้เท่านี้นะครับ อลองดู ระยะ สิบเก้านะครับขวดโค้กนะครับ อ่ะไปดูว่าจะโดน สีขาวที่ผมเล็งไว้หรือเปล่านะครับ อ่า อ่า ตกลงมานะครับตกมานิดนึงนะครับ ดูตกมานิดนึง เนี่ยเนี่ยรอยรอยปลายลูกดอกสีดำเนี่ย รอยปลายลูกดอกจิ้มเนี่ยตรงนี้ สีดำตรงนี้แล้วมันลูดลงมาขาดแตกลงมานะครับ เนี่ยครับรูก็ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับมันลงก็ลงมาราวๆประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ เนี่ยหนึ่งข้อมือลงมา ในระยะสิบเก้านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราก็ ถ้าเราจะยิงไกลนะครับเราก็ไปเพิ่มยางเอานะครับยางตัวนี้จะตัดยาวหน่อยนะครับ ยางนี้จะตัดยาวหรือจะไปตัดออกก็ได้นะครับเนี่ย ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงที่มัดเชือกนี้ออก แล้วก็ตัดยางออกอีกนะครับแล้วก็ขยับเข้ามามัด ให้สั้นลงได้นะครับ อ่ามันก็จะแรงขึ้นหรือเสริมง่ายสุดก็คือเสริมนะครับสั่งซื้อยางไปเสริมนะครับชุดละหนึ่งร้อยนะครับใส่เป็นสามชุดไปเลยมันก็จะแรงนะครับ อ่ามาดูวิธีการ ยิงนกนะครับ ยิงนกก็เราก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ จับยืดไปก่อนแล้วก็เนี่ย มันจะมีปลายเชือกตรงนี้นะครับ เราก็กระตุกกระตุกกระตุกปลายเชือกนะครับปมมันก็จะคลายออกเดี๋ยวผมจะมัดไปให้แบบนี้เลยเป็นห่วงที่มันรูดได้นะครับเป็นห่วงรูดได้แบบนี้ อ่าแล้วก็นะครับ แล้วก็เอา เนี่ยตัวชุดเด็กดันลูกเนี่ยใส่ทางปลายนะครับใส่รูข้างบนนะครับ เนี่ยอย่าไปใส่รูข้างล่างนะครับให้ใส่รูข้างบนนะครับ ลูกก็ใส่รูข้างบนนะครับเนี่ย ตัวเหล็กดันลูกก็ใส่รูข้างบนรูข้างล่างนี่มีหน้าที่เอาไว้รับสาย พี อี อย่างเดียวนะครับไว้ซ่อนสาย พี อี เวลาเรายิง อ่ามันจะมีความปลอดภัยนะครับสาย พี อี อยู่ข้างล่างก็ลูดมาลูดมาพอถึงตำแหน่งปีกเนี่ยก็เอายางคล้องเข้าในรูนะครับยางคล้องเข้าในรู เนี่ยของตัวไอ้ชุดเหล็กดันเนี่ยนะครับ เนี่ย คล้องเข้าไปในรูแล้วก็เอามาคล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง อ่าแค่นี้นะครับ เวลายิงนะครับ มันจะขึ้นยากหน่อยนะครับเวลาเวลาเราดึงมาถึงตรงนี้เราก็กระตุกเข้านะครับ เนี่ยกระตุกแรงๆนะครับ กระตุกเข้าแรงๆนะครับดู ดึงขึ้นมาแล้วก็กระตุก กึบเข้าอ่าประมาณนี้นะครับ เราจะมีแม่เหล็กเจาะไว้ตรงนี้นะครับมันจะใส่ได้ประมาณสิบลูกนะครับ อ่าแต่แม่เหล็กบอกไว้ก่อนนะครับ มันดูดแต่มันจะไม่ได้ดูดแรงมากนะครับเพราะเราเจาะฝัง ไม่ได้ทำให้แม่เหล็กมันโผล่ออกมานะครับแม่เหล็กมันจะฝังอยู่ในเนื้อรางนะครับ มันจะดูดประมาณนึงมันจะไม่ได้ดูดแรงมากจน จนสามารถเขย่าแล้วไม่หลุดนะครับเพราะว่า เราใส่หลายลูก นะครับเห็นไหมเราใส่หลายลูกเนี่ยลูกมันมีน้ำหนักเวลาเราเขย่าเนี่ยมันอาจจะไหลได้นะครับถ้าค่อยๆเอียงมันจะไม่ไหลนะครับ ตอนนี้ผมทำให้ดูดได้ประมาณสิบลูกนะครับดูดดูดได้สักประมาณสิบลูกเนี่ยแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย มันจะเอียงได้ประมาณนึงนะครับดู ถ้าเราใส่สักสิบลูกเนี่ยมันจะเอียงได้ประมาณนึงมันจะเอียงได้ไม่มากนะครับ มันจะไหลนิดหน่อยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งที่มันแม่เหล็กมันดูดเนี่ยดูนะ เนี่ยตำแหน่งที่แม่เหล็กมันดูดถ้ามันเป็นลูกเดียวสองลูกเนี่ย มันจะเขย่าได้ครับมันไม่หนัก เห็นไหม แต่ถ้ามันมีหลายๆลูกเนี่ยมันมีน้ำหนักมันก็จะชนกันมันก็จะดันกันนะครับ แต่เราใส่ได้สักประมาณสิบลูกนะครับ อ่าแล้วก็เอียงได้ประมาณนึงนะครับประมาณนี้นะครับ เรายิงนกเราไม่ได้เอียงลงแบบนี้อยู่แล้วนะครับเรา เอาแหงนขึ้นไปหรือว่ายิงในแนวระนาบนะครับ อ่ะมาลองดูทีนี้ มาดูการทดสอบเนี่ยเป็นขวดเอสนะครับ เนี่ยยิงทดสอบเดี๋ยว เหลือไว้อันนึงแล้วกันเอาไว้เอาไว้กิน <laughs> เท่าเดิมนะครับสิบเก้านะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ สิบเก้านะครับ อ่ะมาดูกันขวดเอสนะครับ อ่ะเทคนิคการเล็งเดี๋ยวบอกไว้ก่อนอ่ะลองมองกล้องมองเห็นไหม นี่อ่ะ วิธีเล็งให้เราเอาเล็งฉันสันตรงนี้ไม่ใช่ฉันสันตรงนี้ เนี่ย ให้มันตรงกับปลายนะครับอย่ายกกล้องขึ้นอย่ายกกล้องไม่ต้องยกกล้อง อ่า ให้สันตรงนี้นะครับ สันตรงนี้เนี่ยมันเสมอกับปลายนะครับ ให้สันตรงนี้มันสันข้างบนตรงนี้ให้เสมอกับปลายแล้วก็ให้มันตรงกับเป้านะครับ อ่ะลองดู อ่า หนึ่ง อ่าดู นัดที่สองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะเรียงตัวกันแบบนี้เวลายิงมันจะออกไปเป็นกลุ่มสิบลูกเลยนะครับอ่ะมาดูกัน กระป๋องที่สองนะครับ นี่ครับ อ่ะไม่สะใจเดี๋ยวยิงให้ดูอีกป๋องหนึ่งเลย ตอนแรกว่าจะเก็บไว้กิน <laughs> อ่า ระยะยิงนกก็ประมาณนี้นะครับ ไกลกว่านี้ก็อาจจะโดนแต่ว่า มันจะอาจจะไม่ตายนะครับ ถ้าระยะที่ได้ผลที่สุดก็ไม่เกินสิบเมตรนะครับยิงนก ไม่เกินสิบเมตรก็มีโอกาสได้ตัวนะครับ แต่ถ้าเกินไปกว่านั้น มันก็อาจจะ โดนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตัว เปอร์เซ็นต์การที่เราจะยิงถูกเนี่ยมันมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลูกมันเยอะลูกมันหลายลูกนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงแล้วตายเนี่ยก็ อาจจะไม่ตายโดนแต่อาจจะไม่ตายนะครับแต่ในระยะสิบเมตรลงมาเนี่ยสิบเก้าลงมาเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเหลือนะครับไม่น่าจะรอดนะครับเพราะจากการที่เอาไปยิงมาเนี่ยก็จะได้ผลลงมาประมาณสิบเมตรนะครับถ้าสิบ สิบห้าเมตรเนี่ยบางทีโดนแต่ก็ไม่ตายนะครับ หรือยี่สิบเมตรเนี่ยผมก็เคยยิงโดนนะครับโดนแต่ว่าไม่ตายก็ไล่ตะปบเอานะครับ ก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะยิงใกล้ๆยิงนกเขาตามสายไฟนะครับอ่ะมาดู กระป๋องที่สามนะครับ อ่ะ อ่ะไปไปดู นี่ครับ มันจะโดนหลายลูกนะครับมันไม่โดนลูกเดียวดู ดูรูมัน รูมัน เละไปหมดนะครับนี่ก็โดนนี่ก็โดนนะครับนี่ก็เป็นรูทะลุนะครับนี่ นี่ดูนี่ เป็นรอยเนี่ย ดูกระป๋องให้ดูข้างในเนี่ยขาดหมดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยมันกลุ่มดีนะครับถือว่ากลุ่มดีมากๆดูครับเข้ากระจุกกันตรงนี้เลยเห็นไหมหลายลูกนะครับเนี่ยโดน เนี่ย ระยะสิบเก้าเนี่ยยังอยู่เป็นกลุ่มแบบชิดกันเลยนะครับ กลุ่มดีมากนะครับเนี่ย ปกติแล้วถ้าถ้าปืนไม่ดีเนี่ยยิงมันจะกระจายออกเยอะนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนกันนะครับดู ก็ลูกกระจุกกันอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้น่าจะข้ามด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยน่าจะข้ามไปเยอะ โดนหลายลูกแล้วก็ไอ้ลูกที่หลุดก็คือข้ามนะครับ อาจจะต้องเล็งสักตรงนี้นะครับมันจะอยู่กลางพอดีนะครับดูให้ดูข้างใน อ่า เห็นไหมรอยบุบข้างใน เนี่ยมันมีน้ำนะครับมันก็เลยไม่ทะลุ ชั้นที่สองนะครับมันทะลุแต่เฉพาะชั้นแรกนะครับแต่ก็เป็นรอยบุบนะครับเนี่ยเห็นไหม เต็มเลยข้างในรอย เดี๋ยวฉีกมาให้ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับโอ้เข้าหลายลูกนะครับสี่ห้าลูกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ เอาว่า มันเป็นงานที่ ทำออกมาให้ยิงนกได้นะครับ แล้วก็ยิงปลาได้นะครับแต่นะครับ มันก็อยู่ใน ใน ระดับของปืน หนังสติ๊กนะครับมันไม่ใช่ปืนอัดลมไม่ใช่ปืนลูกกด นะครับที่มันจะแรงจนไปยิงนกได้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรยิงนกตายนะครับ ก็มันคือหนังสติ๊กนะครับ หนังสติ๊กยังไงก็คือหนังสติ๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับถ้าใช้แรงขับหนังสติ๊กมันก็แค่ได้แค่แรงขับของหนังสติ๊กนะครับ อ่า มันก็ได้แค่หนังสติ๊กความแรงของหนังสติ๊กสุดๆนะครับถ้าเราอยากให้มันแรงเราก็ไปตัดให้มันสั้นๆมันก็จะดึงยากหน่อยนะครับแต่มันก็จะแรงขึ้นนะครับ เนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าแค่นี้ก็ถือว่าแรงนะครับยิงนกเนี่ยตายแน่นอนในระยะสิบเมตรลงมาเนี่ย ระยะสิบเมตรลงมาเนี่ยยิงตายแน่นอนนะครับถ้าเกินเกินสิบเมตรขึ้นไปก็อาจจะไม่ตายนะครับอาจจะ อาจจะโดนแต่ไม่อาจจะไม่ตายนะครับ อาจจะไม่ชัวร์แต่ถ้าถ้าสิบเมตรลงมาเนี่ยผมคิดว่าชัวร์นะครับอย่างยิงใต้ต้นไม้ยิงใต้สายไฟเนี่ย ผมว่ามีโอกาสได้ตัวแน่นอนนะครับก็ ลองพิจารณากันดูนะครับจากการที่รีวิวให้ดูนะครับจากการที่ยิงให้ดูเนี่ยทั้งยิงปลาแล้วก็ยิงขวดให้ดูนะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ได้ไปครบชุดนะครับทั้งชุดยิงปลาทั้งชุดยิงนกนะครับก็คือมีชุดเหล็กดันลูกให้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับหนึ่งตัว มีการเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับ แล้วก็ให้ลูกกลมแบบนี้หนึ่งร้อยลูกนะครับ ให้ลูกดอกยิงปลาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีท่อพร้อมสาย พี อี แบบนี้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับ อ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวนี้ ยางนะครับถ้าเราอยากให้มันแรงเราก็ไปใส่เสริมได้แต่ยิงนกเนี่ย ก็อาจจะใส่เสริมได้นะยิงนกจะต้องไปลองดูผมยังไม่เคยลองนะอาจจะดึงขึ้นไปเส้นหนึ่งก่อนนะครับ ไอ้เส้นที่สองเนี่ยก็ไม่ต้องเอาคล้องไว้ตรงนี้แต่ถ้าเอาเราเอาสายสอดเข้าไปตรงนี้ทั้งสามอันเลยมันดึงไม่ได้แน่นอนนะครับมันแข็งนะครับขนาดเส้นเดียวยังดึงยากเราอาจจะดึงขึ้นไปค้างไว้แล้วแล้วค่อยดึงยางเส้นที่สองมาคล้องข้างหลังตรงนี้ ก็อาจจะได้นะครับต้องลองดูแต่ผมคิดว่า มันอาจจะพาตัวนี้เลยปลายออกไปนะครับก็อาจจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมวัดระยะแรงดีดของมันว่าดีดมาถึงประมาณตรงนี้นะครับ ดีดถึงประมาณตรงนี้นะครับถ้าชุดเดียวถ้าใส่ไปหลายชุดมันอาจจะดีดเลยออกมานะครับ อาจจะหนึ่งละไม่แม่นนะครับหรือสองหรืออาจจะหลุดออกจากปลายไปเลยนะครับยิงนกผมว่าเท่านี้พอดีแล้วนะครับถ้าอยากให้มันแรงขึ้นก็ตัดให้มันสั้นลงนะครับประมาณนี้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้หมดนะครับอุปกรณ์ ลูกเนี่ยก็มีขายนะครับ เนี่ย ลูกเหล็กแบบนี้มีขายนะครับแพ็คละสองร้อยนะครับแพ็คละสองร้อยบาทนะครับ แพ็คห้าร้อยลูกนะครับ ส่วนที่ให้ไปให้ไปหนึ่งร้อยลูกนะครับที่ให้ไปแบบนี้นะครับ ลูกดอกลูกละห้าสิบบาทนะครับสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับท่อ พี อี ชุดละหนึ่งร้อยบาทยางชุดละหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราให้น็อตบูทไปด้วยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ใครสนใจนะครับเป็นรุ่นสองระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นสองระบบแล้วราคาถูกที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีคำถามอีกถ้าผมเอายิงนกอย่างเดียวได้ไหมยิงนกอย่างเดียว หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ อ่าตัวนี้ยิงนกอย่างเดียว หนึ่งพันสามร้อย บาทเอายิงปลาอย่างเดียวได้ไหมยิงปลาอย่างเดียวก็ได้ครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับจะได้รางชุดนี้นะครับเป็นรางชุดเก้าสิบนะครับ ยิงปลาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ยิงนกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถ้าเอาทั้งสองเลยจัดเป็นชุดให้นะครับเป็นชุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้ทั้งยิงนกยิงปลานะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อเลยนะครับเบอร์โทรข้างล่างที่เห็น ผมจะใส่ไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับในคลิปวิดีโอเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับมีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดแอดมินเป็นผู้หญิงนะครับใครอยากได้รุ่นนี้แจ้งว่ารุ่นสองระบบที่ถูกที่สุดในร้านนะครับหรือรุ่นสองระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแจ้งกับแอดมินแบบนี้ก็ได้นะครับปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นนะครับต้องแจ้งแบบแจ้งรุ่นแจ้งราคามานะครับแจ้งรุ่นแจ้งราคามาให้ถูกนะครับเราจะได้จะส่งให้ถูกนะครับก็ช่องทางการติดต่อก็ตามที่บอกไปเลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับใครสนใจนะครับอ่าชุดเหล็กและลูกเนี่ยก็มี อ่าสั่งซื้อเพิ่มไปได้ไปสำรองได้นะครับค่ากลัวมันหายสำหรับผมผมว่ามันไม่หายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันคล้องอยู่ในเชือกเนี่ย นอกจากเชือกมันจะขาดนะครับแต่มันไม่ขาดนะครับ ผมไม่ได้ทำตัดเป็นสันฉลามนะครับผมทำเป็นแบบนี้เป็นห่วงแบบนี้เลยเพื่อในเพื่อง่ายในการเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้มันยางไอ้เชือกตรงนี้มันขาดง่ายนะครับถ้าเราตัดเป็นสันฉลามแล้วก็เจาะรูเนี่ยมันจะเสียดสีและมันจะขาดง่ายนะครับตรงนี้เชือกตรงนี้นะครับแล้วเวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนยากด้วยมันจะต้องมามัดยางเองนะครับส่วนตัวนี้เราเอายางเป็นชุดสวมเข้าตรงนี้ใช้ได้เลยแล้วก็ มันเป็นศูนย์เล็งให้ให้เราได้ด้วยนะครับอ่าเวลาเราดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยเวลาเราดึงขึ้นมาดู บางทีมันจะเอียงนะครับบางทีมันจะเอียงแบบนี้ เราก็จับจัดให้มันให้มันตรงนะครับให้มันตรงแล้วเวลาเราเล็งเราก็เอาตรงนี้นะครับสันตรงนี้ข้างบนเนี่ย ให้มันเสมอกับปลายรางเนี่ยแล้วก็ยกใส่กับเป้านะครับมันก็จะพอดีนะครับถ้าเราเล็งเลียดไปกับรางเลยขอบรางเลย มันจะตกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเอาสันตรงนี้นะครับเล็งกับปลายเนี่ย มันจะพอดีกับเป้าหมายนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะใครสนใจตามช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ประมาณนี้นะครับใครอยากได้รุ่นนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรุ่นสองระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ